โย่ก่อนอื่นกด follow ไอ จี กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คือเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ ทาง Garena เนี่ยได้เปิดตัวเกม Fairy Tail Force Unite ไปนะครับ ทำให้ผมเนี่ยหวนคิดถึงการ์ตูนที่เรียกได้ว่าก่อนตายเราจะต้องได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะ การ์ตูนเรื่อง Fairy Tail นั่นเอง ซึ่งตัวละครที่ผมกำลังวาดอยู่นี้นะฮะ หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเขาคือนัตสึนั่นเองนะฮะ ก็คือพระเอกของเรา ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่เคยวาดนัตสึมาก่อนเลยนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกของผมนะฮะที่จะได้วาดนัตสึจาก Fairy Tail นะครับผมอ่ะก็ทรงผมเนี่ยผมอาจจะปรับให้มันดูหนาขึ้นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าให้มันเข้ากับลายเส้นของผมเองด้วย คือผมเป็นคนที่ถือคติอยู่เสมอฮะว่าไม่ว่าจะวาดอะไรก็แล้วแต่ฮะเราต้องใส่ความเป็นลายเส้นตัวเองลงไปนะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยสำคัญมากที่สุด แต่ว่านัตสึเนี่ยผมมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือดวงตาฮะ ดวงตาของนัตสึเนี่ยแทบจะวาดเป็นลายเส้นของผมเองไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันมีลักษณะเชฟที่แบบเป็นรูปไข่ฮะ เพราะว่าลายเส้นของผมเองเนี่ยจะเป็นตาแบบตากลมเกือบทั้งหมดเลยนะ แต่พอมันเป็นตารูปไข่เนี่ยก็ทำให้แบบเออ งั้นผมวาดตามแบบต้นฉบับเลยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าพอวาดออกมามันก็รู้สึกว่า เออ ยังดูเป็นลายเส้นของ Fatlipz อยู่นะครับผม โดยเฉพาะตรงทรงผมเนี่ย โอ้โห ใส่เต็มเลยฮะ คือในต้นฉบับก็ไม่ได้แบบว่าใส่รายละเอียดขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะใส่แบบเต็มเลยนะฮะ มาในส่วนของผ้าพันคอนะครับผมบอกได้เลยว่ามั่วฮะ อันนี้คือวาดมั่วจริงๆฮะ แต่จากประสบการณ์การวาดรูปมากว่า สิบ ปีนะฮะ ทำให้ผมแบบว่าพอจะเดาได้ฮะว่าผ้าพันคอมันจะต้องปลิวไปยังไงนะครับผม <laughs> โอเคครับ ในสมัยนี้มันก็จะมีแบบว่าเออแอปขึ้นโครงอย่างที่เห็นในตอนแรกนะฮะที่เป็นแบบตัวหุ่นขึ้นมาเลยนะฮะ ก็สามารถไปโหลดมาใช้กันได้นะ มันฟรีนะครับผม Easy Poser เนี่ยลองไปใช้กันดูอะมันทำให้การวาดรูปเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ เหมือนเราแบบเอ่อบวกเลขโดยใช้เครื่องคิดเลขอะครับ ไม่ต้องไปไปบวกในกระดาษเนาะ ทีนี้ฮะก็มาในส่วนของการตัดเส้นนะครับผม คือผมไปได้เทคนิคมานิดนึงฮะ คือการตัดเส้นเนี่ย คือเราควรจะเน้นวัตถุที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยให้เส้นหนานะฮะ แล้วก็วัตถุที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยเส้นมันจะบางลงนะฮะ แต่พูดก็พูดง่ายฮะ แต่เวลาทำเนี่ยยากเหมือนกันนะครับผม เอาเป็นว่าลงสีเลยดีกว่านะฮะ ก็ไม่ยากครับ ลงสีอ่าตัวละครนัตสึเนี่ยมันสีมันน้อยนะฮะ เพราะว่าการออกแบบตัวละครญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะออกแบบออกมาให้อ่าคนดูแล้ววาดตามได้ง่ายนะครับ แล้วให้ดูแล้วแบบจดจำได้เลย แล้วเห็นแค่สีเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นตัวละครอะไรฮะ นี่คือการออกแบบ character ที่ดีมากๆนะครับ ห้ามเยอะเกินไปฮะ แล้วก็ต้องมีเอกลักษณ์ที่ดูแล้วจำได้นะครับผม เมื่อลงสีเสร็จเนี่ยเราก็อยู่ในขั้นตอนของการลงเงานะครับ วิธีการลงเงาที่ถูกต้องคือเราต้องมีแบบนะครับผม มีแบบไว้ดูเลย เพราะว่าตอนที่เราเรียน drawing เนี่ยเราศึกษาแสงเงาจากแบบนะครับ เพราะฉะนั้นแบบเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นมากๆในการลงแสงเงานะครับ เพราะฉะนั้นการลงแสงเงานะครับผม ต้องมีแบบนะฮะ ก็วาดไปวาดมาก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมวาดถึงไหนแล้วนะฮะ จากที่ดูในภาพก็ลงเงาชั้นที่สอง ชั้นที่สามแล้วนะครับผม แล้วมีเงาด้านในมีอะไรเงี้ย ลงให้มันเกิดแบบว่า dynamic ของเงานะครับผม ทำให้ภาพเนี่ยมันดูแบบดูสนุกมากขึ้นนะครับผม โอเค ก็วาดเสร็จแล้วครับผมสำหรับนัตสึจาก Fairy Tail นะครับผม โอ้โห เท่มากเลยนะฮะ เจ้านัตสึแล้วก็ตรงรอยสักตรงแขนนะครับผม ผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่าผมลืมนะครับผม อ่ะ และต่อมาครับผมเราก็จะมาวาดตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนนะฮะ ก็คือลูซี่นั่นเองนะครับผม หลายๆคนอาจจะแบบว่ารำคาญนางนิดนึง แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่น่ารักนะครับ เป็น character ที่แบบ เออ ผมว่าดีเลย เป็น character นางเอกที่ผมค่อนข้างชอบนะครับผม เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ชอบ อ่า ตัวละครนางเอกที่มีความเป็นผู้ชายมากนะฮะ แต่ว่าลูซี่เนี่ยเป็นตัวละครนางเอกที่แบบว่ามันมีความเป็นผู้หญิงแบบเกิน เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงเลยอะฮะ แล้วมันจะมีความแบบใส่ความงี่เง่าของตัวเองเข้าไปนิดนึงฮะ มันก็ทำให้ตัวละครเนี่ยดูมีเสน่ห์และดูมีความน่ารักนะครับผม ตอนนี้ผมเกิดปัญหาอย่างหนึ่งฮะ ก็คือผมไม่สามารถ อ่า วาดกระโปรงได้นะครับผม การวาดกระโปรงเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะสำหรับผม แต่ว่ามันมีแอป Easy Pose เนี่ยแหละ มันจะมีแบบตัวกระโปรงแบบสำเร็จรูปนะฮะ ก็เอามาประยุกต์ใช้ดูนะฮะว่าจะวาดออกมาเป็นยังไงฮะ ก็สามารถช่วยชีวิตได้แบบเยอะมากเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ฮะ พอวาดเส้นเสร็จแล้ว เฮ้ย แต่อันนี้คือวาดเส้นเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะ เป็นเส้นที่แบบผมรู้สึกว่าสวยเลย แต่ว่ายังไงเราก็ต้องคลีนนะฮะ เราต้องคลีนเส้นให้มันดูสะอาดมากขึ้นนะครับผม อ่ะ ทีนี้การคลีนเส้นของลูซี่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะไป อ่า ใส่อะไรเยอะนะครับ ก็ตัดเส้นแบบว่าแทบจะเส้นเดิมกับที่วาดไว้ตอนแรกเลยนะฮะ แต่ว่าคลีนให้มันแบบสามารถใช้งานได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นเส้นดินสอเนี่ยพอลงสีไปแล้วมันจะ อ่า แปลกๆนะฮะ ก็ควรจะทำให้เส้นมันดูมีความแบบแข็งแกร่งและดูใช้งานได้ง่ายนะครับ โอเค ชุดของลูซี่ก็ผมเดาว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ที่ balance แล้วเป็นชุดที่กลางที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมาก figure หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เป็นชุดนี้กันนะครับ เพราะว่านางเปลี่ยนชุดแทบจะทุก อี พี เลยนะครับ โอเคครับ ก็มาลงสีลูซี่กันนะครับผม โอ้ผมชอบมากเลยการลงสีผู้หญิงนะฮะ มันมีความแบบ เอ้ย แต่ก่อนจะลงสีเราต้องไอ้นี่ก่อน <laughs> เขาเรียกว่า อ่า ตัดเส้นดำรอบนอกนิดนึงฮะ ไม่ให้สีมันออกนอกเส้นนะครับผม อ่า ลืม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  โอเคครับ มาลงสีกันได้แล้วนะฮะ ผมเปิดเรฟข้างๆดูเลยฮะว่าเงามาทางไหนนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะลงสีออกมาไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันต้องมีแบบว่าเป็นโมเดล ทรี ดี ไว้ดูก่อนนะฮะ มีการแต่งตาทาปาก มีการแบบว่า อ่า อะไรหลายๆอย่างฮะบนหน้าของ เอ่อ ตัวละครผู้หญิงฮะ มันทำให้แบบว่ามันดูเต็มๆดีฮะ ผมชอบนะครับ คราวนี้มาลงสีชุดกันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียบง่ายเหมือนกันฮะ เพราะว่าเป็นการออกแบบตัวละครที่ยอดเยี่ยมอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าทำให้ อ่าแค่เห็นสีเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นตัวละครอะไรเมื่อลงสีเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาลงเงากันต่อนะฮะคราวนี้เราเปิดเล็บดูเลยฮะดูตัวอย่างเลยฮะว่าเงามาไงแล้วโชคดีมากครับว่าในแอปเนี่ยมันมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นทรงผมที่คล้ายๆของลูซี่พอดีนะฮะก็อ่าสามารถเอามาลงเงาตามได้เลยนะฮะก็เงาของลูซี่ก็จะสวยๆหน่อยนะฮะสวยกว่าของนัตสึนิดนึงเพราะของนัตสึคือ <laughs> ผมลงเงาเองตามความรู้สึกนะครับผมโอเคครับก็เออก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่แบบว่าแสงกับพวก backlight นะฮะต้องบอกว่าภาพของลูซี่เนี่ยเป็นอ่าภาพที่ผมรู้สึกภูมิใจในการวาดของตัวเองมากนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราวาดรูปสวยขึ้นเปล่าวะเฮ้ยเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะผมผมรู้สึกแบบเฮ้ยผมชอบมากเลยครับตัวละครลูซี่ที่ผมวาดเนี่ยโอเคครับผมก็เดินทางมาจนถึงอ่าลงแสงแล้วนะฮะแล้วก็ลง backlight ก็เสร็จแล้วครับผมนะสำหรับตัวละครของลูซี่นะครับผมใครที่ยังไม่เคยดู Fairy Tail นะก็ไปลองดูกันได้ฮะหรือโหลดเกมมาเล่นก่อนก็ได้ฮะจะได้อินๆนะครับผมนี่ฮะลูซี่นะครับผมน่ารักมากเลยนะฮะทีนี้ก็เอาสองตัวมารวมกันนะครับผมสวยงามมากนะครับอ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ